สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเคสตัวใหม่นะครับของ Enermax ซึ่งจะเป็น Full Case รุ่น SpineRex นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันก่อนนะว่าดีไซน์ข้างนอกเราจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้าเคสก่อนดีกว่าครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งจะมีตัวล็อกทั้งสองด้าน จะเป็นแม่เหล็กล็อกทั้งสองด้านนะครับ และจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านหน้า สามารถดึงออกถอดได้ง่ายจากด้านล่างขึ้นมา ถอดได้ครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยจะมีพัดลมให้สองตัว ซึ่งจะเป็นพัดลม สามารถเปลี่ยนไฟได้ทั้งหมด สิบสี่ โหมด ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีสวิตช์ สามารถเปลี่ยนไฟปิดไฟเปลี่ยนโหมดต่างๆได้ในส่วนของด้านหน้านะครับ แล้วนี้เราก็มาดูกันส่วนของ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม reset นะครับแล้วดูพอร์ตกันดีกว่า ว่าด้านขวาเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทั้งหมด สาม พอร์ต แล้วก็ช่องของ Audio นะครับ แล้วก็ SATA ครับผม ซึ่งด้านบนเคสนะครับ จะสามารถใส่พัดลมเพิ่มได้อีก สอง ตัวด้วยกัน จะเป็น สิบสอง เซนหรือ สิบสี่ เซนก็ได้ และจะมีช่องระบายอากาศ ซึ่งเราสามารถปิดเปิดได้ด้วยครับ ครับผม ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าเคสตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจะมีตัวช่องระบายอากาศสามารถถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็มีส่วนของ power ปรับสภาพความเร็วของพัดลม ปรับเปลี่ยนสวิตช์ของพัดลมสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมขนาดใหญ่ครับผม ซึ่งมาดูด้านหลังเคสกันบ้างนะครับซึ่งด้านบนจะสามารถใส่พัดลมเพิ่มได้เป็น สิบสอง เซนนะครับ และจะมีช่อง พี ซี ไอ ทั้งหมด เจ็ด ช่อง ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นส่วนของ Water Cooling สามารถ สี่ ช่อง แล้วก็ใส่ Power Supply ด้านล่างนะครับ พอมาดูด้านในกันนะครับ ก็จะเจอกับพัดลมที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนไฟได้สองสีด้วยกัน เรามาดูด้านในของเคสดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งความกว้างระหว่างตัวตัวนี้ถึงตัวนี้นะครับ มีความกว้างประมาณ สามสิบ เซนด้วยกัน ขนาดมากกว่า สามสิบ เซน และสำหรับใครที่ต้องการใส่การ์ดจอขนาดใหญ่ สามารถถอดใส่ช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นี้ออกไปได้ด้วย นะครับ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่สำหรับใส่การ์ดจอด้วยกัน และส่วนของสายก็จะเป็นสายเสียบของเมนบอร์ดที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะครับว่าเป็นสายของอะไรบ้าง แล้วด้านล่างเรามาดูกันนะครับว่าเป็นช่องของ ตัวระบายอากาศของ power supply จะมีที่กรองฝุ่นเราสามารถถอดออกไปล้างด้วยด้วยกัน ทีนี้เรามาดูด้านในของเคสกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งด้านหลังของเคสนี่จะเป็นช่องว่างอยู่สำหรับคนที่ชอบเปลี่ยน sink สำหรับ ซี พี ยู ที่สำหรับขันน็อตกับ เมนบอร์ด โดยซึ่งเราไม่ต้องถอดเมนบอร์ดออกมาขันข้างนอกนะครับ สามารถติดตั้งได้เลยง่าย และส่วนด้านขวานี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บสาย จะมีพื้นที่สำหรับเก็บสายของ power supply ซึ่งสอดเข้าไปแล้วต่อเข้ากับเมนบอร์ดได้ ทำให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องสำหรับเก็บสายด้วยเช่นกันครับ ครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับการแนะนำเคสตัวนี้ของ Enermax รุ่น SpineRex ของเรานะครับ ยังไงครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ครับผม สวัสดีครับ